ที่ปลายนิ้วครับผมอ่ะกล่าวคำสวัสดี ครับผม นี่ครับ อยู่ก็ต้นประดู่ครับไม่เอาครับผม ของเขาด้วยไปครับ เจอสามรังครับผม มากันสี่คนครับผม มากับเจ้าตัวเล็กนู่นครับผม แล้วก็ดาราดาราลนซะแหละ อันนี้อยู่ก็กาฝากครับผมเอาครับ เป็นกิ่งน้อยๆครับผม
ไม่เจอแล้วอ่ะ
นี่ครับเขาลนแล้ว ผมยังไม่ได้ขึ้นเลยครับเขาลนซะแหละ นู่นครับผม มิม รังใหญ่ครับผม
ไม่เจออีหลังเนี้ย
โอ้โหมองไม่เห็นมิมเลย ย้อนแสงครับผมเดี๋ยวลงมาค่อยดูครับผมย้อนแสงครับ แล้วเดี๋ยวไปดูรังที่สามครับ
ไม่เจออีหลังที่สามอ่ะ ไม่เจอแกไม่ได้เจอพ่อ
รังที่สาม <laughs> อยู่ต่ำๆครับผมวันนี้ซัดมิมสูง มาตลอดเลยครับที่ได้มานะครับแต่ไม่ได้ทำคลิปครับผม อ่านี่รังที่สามหัวน้ำใหญ่ครับผม ผิงแดดครับผม นี่ครับ ไปครับขอตีรังนู้นก่อนครับ
ก็ตีรังนี้ งั้นพี่เอกตีรังนี้
หนูหนูยกมือไหว้ท่านผู้ชมอย่า เขายังไม่เห็นว่า
เฮ้ยสองครั้งเหรอ
<laughs> น่ารักจัง น่ารักจังเลย ลูกใครก็ไม่รู้ ไปครับลุยครับผม อ่าลงมาแล้วครับโอ้น้ำแย่ครับผม สงสัยจะโดนฝนเมื่อคืนแต่ตัวอ่อนสวยครับผมเดี๋ยวขอแต่งก่อนครับผม นู่นจากตัวเล็กเป็นล้นอีหลังนู้นละ <laughs> มันเป็นตัวอ่อนไม่ต้องกลัวพี่โอ้โหอาชีพหามิมอย่าไปกลัวมันดิ อย่างนี้มันไม่ต่อยหรอกตัวอ่อนมัน <laughs> ใครตัวแดงๆถึงจะเอาเรื่อง
มันก็ต้องปัดออก เดี๋ยวเข้าไปในรังนี่
ตรงนี้หน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวน้ำใหญ่ไหม
ตีเลย จะได้นี่
อ่ะมาดิตัดอีกเปล่า ไปเดี๋ยวไปตีรังที่ไอตัวเล็กล้นครับผม
มาพ่อ
สามรัง
สวยสวยสวย สวย สวยพ่อ
เออไม่ปิดตาแล้วหนูแต่หัวน้ำเต็ม
ปิดตาบังรู
โอ้ยอี ฮะมันดูดเปล่า
มันปิดตาด้วยนะ
อันนี้อาจจะเต็มรังครับผมตัวอ่อน
เต็มรังไง
เนี่ยครับผม สวยครับผม อ่า เห็นไหมครับ ไปครับขอตัดครับผม หนูรังลายๆแล้ว อ่าเต็มอย่างที่ผมว่าครับผม น้ำมีครึ่งหลอดครับผมสงสัยจะโดนฝนเมื่อคืนไปครับ
ไปก่อนไปก่อนละ
ไปดูใหม่ครับ
ไม่อยู่แล้วนะพ่อ
ถ้าไปดูต่อเดี๋ยวไอ้เจ้าตัวเล็กแซวอีกหาว่ามาหาต่อ
อ่ะแล้วพ่อจะพูดว่าคำว่าต่อทำไม
นั่นน่ะเห็นไหม <laughs> แซว ไปครับ หลังอ่อนสวยแต่น้ำไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม
มาเสให้แม่
มีครึ่งหลอด เดี๋ยวไปดูอีกครับผม
จับดีๆนะนะ
อ่าไปครับผมไม่เจอเลยอ่าชมบรรยากาศก่อนครับอากาศครึ้ม น้ำไม่ดีเลยมิมช่วงนี้ ฝนตกเมื่อคืนด้วยครับผม แต่ถ้าตกอีกคืนนึงผมก็จะหยุดหาครับเพราะว่าน้ำไม่มีแน่ กินน้ำเก่าหมดครับผม ไปครับ เจอแค่สามรัง นะครับ ไปหาที่ใหม่ครับผม อ่าชม วิวไปเรื่อยๆก่อนครับ โหเนี่ยหน้ามีผึ้งหลวงเกาะนะครับผม เนี่ยคอเนี่ยเหมาะ
เกาะยังไงเราก็ไม่ได้ตีหรอก เด็กมันตื่นหมด สูงอ่ะ
โอ้โหนู่นครับ ดาดฟ้าเลยครับผม <laughs> มิมสูงลิบเลยครับผมไปครับไปดูใหม่
แมวแมว
โอ้ย สูงจัดสูงจัด
โอ้ยล้างมันหนึ่งเนี่ย เห็นไหมน่ะล้างเห็นไหม
ดาราครับ <laughs> ขี่ตามหลัง <laughs> เออ หากินกันไปครับผม อ่าเราเข้ามาทางหมู่บ้านครับผมเมื่อกี้ก็เจออีกหลังครับผม
ว่า
แต่ไม่ได้ กล้องให้ดูครับ โอ้สงสัยจะเจอ <laughs> สามลังได้สองลังนะครับ เลยต้องไปหาที่ใหม่ครับผม
ตัดจัง
บรรยากาศสวยงาม มีทุ่งนา นะครับ ทุ่งนาข้างหน้าสวยมากครับผม ดาราครับ ตามหลัง ไปครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฝาก ซับสไครบ์ด้วยนะครับ เป็นคลิปทำมาหากินครับผม
รอยเกาะเนี่ย รอยดำเลย
สวัสดีครับ